สวัสดีนะครับผมนะฮะนักเรียนม.4 นะครับผม หัวข้อนะฮะที่อาจารย์จะสอนต่อจากจีนนะครับผมในสมัยยุคกลางเนาะก็จะเป็นหัวข้ออินเดียยุคกลางนะครับผมแต่ก่อนที่จะลงในหัวข้ออินเดียยุคกลางเนี่ยอาจารย์ก็จะปูความเป็นมาของประวัติศาสตร์อินเดียนิดหนึ่งฮะที่มันต่อเนื่องมาจากเทอมที่แล้วใช่ปะเทอมที่แล้วมันอาจารย์ก็จะมีการพูดถึงตั้งแต่ในยุคของสมัยที่อเล็กซานเดอร์เข้ามาใช่ปะฮะเข้ามาในอินเดียทำให้มันเกิดการแลกเปลี่ยนวิทยาการ อะไรต่างๆฮะรวมถึงการเดินทางระหว่างกรีกฮะเดินทางมาอินเดียแล้วก็เดินทางมายังสุวรรณภูมิประกอบกับการเกิดขึ้นของศาสนาพุทธที่มันเกิดขึ้นนะครับผมมีการเผยแผ่ศาสนาพุทธต่างๆฮะในบริเวณของเส้นทางสายไหมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นจีนนะฮะแล้วก็แถบเอเชียกลางนะครับเพราะฉะนั้นหัวข้อวันนี้อาจารย์ก็จะ สคิปอย่างคร่าวๆในสมัยราชวงศ์ที่ชื่อกุษานะนะซึ่งเป็นราชวงศ์ที่ สืบต่อเนื่องนะฮะแล้วก็สถาปนาเกิดขึ้นในหลังจากเหตุการณ์นะฮะในยุคของอเล็กซานเดอร์ที่เดินทางมานะครับผมเราก็อาจจะย้อนกลับไปนิดหนึ่งละกัน นะครับผมคร่าวๆละกันเนาะโอเคนะฮะกุษานะฮะเป็นราชวงศ์โบราณของอินเดียนะฮะ <coughs> ส่วนใหญ่ก็จะครอบคลุมพื้นที่นะฮะที่อยู่แถบในประเทศของปากีสถานในปัจจุบันนะครับผมก็คือตรงบริเวณอินเดียทางทิศเหนือเนี่ยแหละครับผมก็คือ อาณาจักรจักรวรรดิที่ชื่อกุษานะนะครับผม กุษานะเนี่ยก็มีความสำคัญ ในยุคของการเผยแพร่ของศาสนาพุทธนะเป็นจักรวรรดิที่มีความรุ่งเรืองทางด้านศาสนาพุทธเลยก็ว่าได้นะครับผม โดยบรรพบุรุษของชาวกุษานะก็มาจากแถบเอเชียกลางนะครับผม เข้ามาปกครองนะฮะดินแดนที่ชื่อแคว้นที่ชื่อคันธาระนะครับผมแคว้นคันธาระก็เป็นถือว่าเป็นศูนย์กลางแล้วก็เป็น เมืองที่สำคัญนะในยุคของราชวงศ์กุษานะก็ว่าได้นะฮะปัจจุบันอยู่ในพื้นที่ของประเทศปากีสถานนะครับผมสิ่งที่สำคัญในราชวงศ์นี้ฮะก็คือมีการเผยแผ่ศาสนาพุทธนะฮะในยุคนี้เขามีพระพุทธรูปนะฮะที่เขาเรียกว่าเป็นศิลปะแบบคันธาระนะฮะที่อาจารย์เคยพูดบ่อยๆนะว่าศิลปะแบบคันธาระคืออะไรก็เป็นพระพุทธรูปนะฮะเป็น original แรกๆของโลกฮะที่ได้รับอิทธิพลของกรีก เข้ามาใช้นะฮะก็คือที่อาจารย์เคยบอกเลยว่าพระพุทธรูปหน้าตาจะเหมือนทางฝรั่งนะฮะจะมีหนวดมีเครานะคล้ายๆกับเทวรูปของกรีกนะฮะเทวรูปของอียิปต์อะไรต่างๆที่ได้รับอิทธิพลมานะครับผมแต่เดิมไม่มีการหล่อพระพุทธรูปนะครับผมเกิดขึ้นนะฮะแต่พอได้รับศิลปะมีการแลกเปลี่ยนวิทยาการกับทางกรีกปุ๊บเนี่ยก็เริ่มมีการหล่อพระพุทธรูปขึ้นซึ่งศิลปะแรกที่มีหน้าตาละไม้คล้ายกับคนยุโรปก็คือศิลปะที่ชื่อคันธาระนั่นเองนะครับผมประมาณนี้แหละฮะอันนี้คือหน้าตาของศิลปะคันธาระนะครับผม นะฮะลักษณะของจีวรก็จะเป็นริ้วนะฮะแนบกับลำตัวนะฮะค่อนข้างเน้นรายละเอียดเนาะของจีวรนะฮะเห็นเป็นริ้วเป็นรวงต่างๆนะฮะถ้าสังเกตเราไปเห็นพระพุทธรูปในประเทศไทยในปัจจุบันเนาะตามวัดต่างๆนะฮะก็จะไม่ได้เน้นรายละเอียดเป็นริ้วๆแบบเนี้ยฮะส่วนหนึ่งก็คือได้รับอิทธิพลนะฮะมาจากกรีกนะฮะผ่านในรูปแบบของอินเดียนะครับผมเขาเรียกศิลปะแบบคันธาระเป็นอิทธิพลทางด้านกรีกนะฮะนอกจากนี้ก็ยังมีการพบเหรียญทองอะไรต่างๆนะฮะที่มันได้รับอิทธิพลมาจากกรีกนะฮะกรีกเข้ามามีอิทธิพลในเรื่องของการปกครองในบริเวณแถบราชวงศ์กุษานะพูดง่ายๆนะในสมัยนี้เนาะโอเคนะครับผม จากภาพเนี่ยก็เป็นแผนที่ของราชวงศ์กุษานะนะครับผมก็จะตั้งอยู่นะฮะระหว่าง <coughs> จีนนะฮะกับปาเฉียนปาเฉียนก็คือเปอร์เซียโบราณเนาะประมาณนี้นะฮะอยู่ในบริเวณเส้นทางที่เขาว่าเส้นทางสายไหมนะเป็นเส้นทางการค้าที่สำคัญ นะครับผมอันนี้ก็เป็นเหรียญนะฮะในสมัยของพระเจ้ากนิษกะนะเป็นชื่อกษัตริย์ของราชวงศ์คันธาระนะครับผมประมาณนี้นะอาจารย์จะไม่ได้ลงรายละเอียดมากพูดง่ายๆยุคนี้จะเป็นยุคที่มีความรุ่งเรืองทางด้านศาสนาพุทธนิกายมหายานหรือว่านิกายที่มันได้รับความนิยมในจีนค่อนข้างมากนะก็จะได้รับ ความนิยม แล้วก็มีการเผยแผ่ในสมัยยุคของราชวงศ์นี้นะก็คือราชวงศ์กุษานะ นะครับผมโดยประมาณนี้อันนี้ก็เป็นพระพุทธรูปนะศิลปะที่อาจารย์บอกนะฮะ นี่แหละครับ อันนี้ก็คือเอกลักษณ์ของเขานะครับผมจะคล้ายกับเทวรูปของกรีกนะครับผมแล้วก็ในรายละเอียดเรื่องของจีวรนะครับผม ประมาณนี้นะฮะ นะฮะผม หน้าตาจะละไม้คล้ายฝรั่งนะแล้วก็มีจุกกระจุกพระเกศานะค่อนข้างรายละเอียดนะฮะประมาณนี้แหละฮะอันนี้คือความเป็นคันธาระเนาะ รวมถึงภาพนี้อีกเช่นกันนะครับผม โอเค นะซึ่งในสมัยนี้มันก็เริ่มมีเส้นทางทางการค้าที่มันเกิดขึ้นนะเขาเรียกว่าเส้นทางสายไหมนะฮะเชื่อมระหว่างจีนนะไปยุโรปนะฮะผ่านอินเดียผ่านเปอร์เซียนะฮะแล้วก็ไปในยุโรปนะครับผมก็จะเป็นเส้นทางที่มีการเผยแพร่ศาสนาพุทธศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับผมรวมถึงเส้นทางทางการค้าที่มันเกิดขึ้นนะมันมีมานานแล้วนะตั้งแต่ก่อนยุคกลางนะฮะ พูดง่ายๆประมาณนี้นะครับผมซึ่งราชวงศ์กุษานะฮะมันได้เสื่อมอำนาจลงนะฮะจากการที่ มีการถูกลุกลานโดยชาวเอเชียกลางนะเป็นอนารยชนนะทำให้เมืองมันแตกเป็นเมืองเล็กเมืองน้อยนะหลังจากนั้นก็เริ่มมีการสถาปนาราชวงศ์ใหม่หรือว่าจักรวรรดิใหม่ที่มันเกิดขึ้นก็จะเป็นราชวงศ์ถัดไปก็คือราชวงศ์คุปตะที่อาจารย์กำลังจะพูดถึงนะครับผม นะฮะมาต่อในส่วนของราชวงศ์นี้นะฮะก็คือราชวงศ์คุปตะนะครับผมราชวงศ์คุปตะเนี่ยจะเป็นราชวงศ์ที่มันเกิดขึ้นใน period ในช่วงเวลาเดียวกับที่ยุคโรมันนะฮะ โรมันก็คือกรุงโรมนั่นแหละฮะที่อิตาลีนะฮะกำลังประสบปัญหาหรือว่าใกล้จะล่มสลายก็คือประมาณช่วงคศ200ถึงประมาณปี500นะครับผมในสมัยนี้ฮะค่อนข้างจะมีความสำคัญเหมือนกันนะครับผม รุ่งเรืองประมาณปี200ถึง550นะครับผมเมืองหลวงก็คืออยู่ที่เมืองปาลีบุตรนะครับผมประมาณนี้ถือว่าเป็นยุคทองทางด้านศาสนา หนึ่งซึ่งเป็นศาสนาที่สำคัญของอินเดียในปัจจุบันก็คือศาสนาฮินดูนะฮะพูดง่ายๆเป็นยุคทองแห่งศิลปะและวิทยาการที่มันเกิดขึ้นนะครับผมในสมัยนี้ฮะในเรื่องของการค้าการเดินทางอาจจะค่อนข้างเป็นเอกเทศนะครับผมก็คือว่าไม่ค่อยมีการปฏิสัมพันธ์กับทางตะวันตกเท่าที่ควรเพราะว่ากรุงโรมอยู่ในช่วงเวลาที่กำลังประสบปัญหาทางด้านการเมืองนะครับผมอย่างที่เราเคยเรียนในหัวข้อของยุโรปไปนะครับผม <coughs> นะฮะอันนี้เป็นแผนที่ของราชวงศ์คุปตะอยู่ทางอินเดียทางทิศเหนือนะครับผม อาศัยได้โดยมีแม่น้ำสินธุนะฮะแล้วก็มีแม่น้ำคงคานะฮะซึ่ง ไหลมาจากบริเวณเทือกเขาหิมาลัยที่อาจารย์พูดถึงนะแม่น้ำสายสำคัญของอินเดียที่มันเกิดขึ้นเนาะอะไรประมาณนี้ฮะถือว่าเป็นยุคที่มีความรุ่งเรืองทางด้านวิทยาการต่างๆนะครับผม เนื่องจากมีปฏิสัมพันธ์กับราชวงศ์ของจีนได้แก่ราชวงศ์ถัง นะครับผมเกิดขึ้นนะครับผม มีความรุ่งเรืองทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิศวกรรมและวรรณคดีอะไรต่างๆก็ถือว่าเป็นยุคทองนะฮะ ที่สำคัญของอินเดียก็คือราชวงศ์นี้นะฮะราชวงศ์คุปตะนะฮะกษัตริย์ที่มีชื่อเสียงนะฮะก็คือพระเจ้าจันทรคุปต์ที่1นะครับผมพระเจ้าจันทรคุปต์ที่1นะก็จะเป็นกษัตริย์ที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงในสมัยนี้นะครับผมครองราชย์โดยการแต่งงานกับเจ้าหญิงที่ชื่อกามรเทวีนะครับผมโดยประมาณนี้ โดยมีการ แลกเปลี่ยนวิทยาการต่างๆนะฮะผ่านเส้นทางสายไหมนะฮะบางส่วนของโรม เปอร์เซียและก็จีนนะครับผม นะ อันนี้เป็นเหรียญทองนะครับผม ที่ เป็นการแกะสลักนะฮะชื่อของพระเจ้าจันทรคุปต์นะครับผมแล้วก็พระนางกามรเทวีนะครับผมแสดงถึงความเสน่หาที่มีต่อ ควีนนะครับผมพูดง่ายๆเนาะ นะฮะ คนที่สองฮะก็คือเป็นลูกชายฮะคือพระเจ้าจันทรคุปต์ที่สองนะครับผมหรืออาจจะชื่อพระเจ้าวิกรมาทิตนะฮะใน เรื่องนิทานเวตาลที่เราอาจจะเคยได้ยินกันนะครับผมโดยประมาณนี้ฮะเป็นยุคแรกที่มีการแต่งตั้งนะศักราชที่เรียกว่าชื่อฮินดูศักราชนะครับผม นอกจากนี้ในสมัยนี้ฮะก็มีการปฏิสัมพันธ์เนาะค้าขายกับจีนค่อนข้างมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางนะฮะเพื่อมาศึกษาศาสนาพุทธและก็ศาสนา ฮินดูนะฮะในดินแดนของอินเดียเพราะว่าอย่างที่ทราบดีว่าอินเดียถือว่าเป็นศูนย์กลางของ แนวคิดความเชื่อทางศาสนานะฮะไม่ว่าจะเป็นศาสนาพุทธนะฮะทั้งมหายานและก็เถรวาทนะรวมถึงศาสนาฮินดูก็เช่นกันนะก็เกิดขึ้นในพื้นที่ของอินเดียนะฮะมีการปฏิสัมพันธ์กันระหว่างอินเดียกับจีนเพิ่มมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นอินเดียก็เหมือนเป็นศูนย์กลางในทางด้านการแลกเปลี่ยนวิทยาการระหว่างจีนโรมันแล้วก็ทางเปอร์เซียว่าอยู่ด้วยกันนะฮะผ่านเส้นทางที่ชื่อซิลโรดหรือว่าเส้นทางสายไหม นั่นเองนะครับผม อีกหนึ่งสิ่งนะฮะที่เป็นนวัตกรรมหรือว่าเทคโนโลยีที่สำคัญของอินเดียก็คือ เสาเหล็กนะครับผมเสาเหล็กพระเจ้าจันทรคุปนะ The Iron Pillar of จันทรคุปที่2นะครับผม เป็นพื้นฐานใน การก่อสร้างที่สำคัญนะฮะของโลกก็ว่าได้ฮะเริ่มมีการหล่อเสาเหล็กขึ้นนะฮะการหล่อเสาเหล็กถือว่าเป็นพื้นฐานในการที่จะสร้างสถาปัตยกรรมหรือว่าสร้างสิ่งก่อสร้างที่มีความสูงเพิ่มมากขึ้น นะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวสะท้อนให้เห็นถึงพัฒนาการทางด้านวิศวกรรมในยุคของอินเดียนะครับผม ประมาณนี้ นะฮะโอเคนะอันนี้ก็คุณก็เอาไปอ่านได้นะฮะในเรื่องของการเมืองการปกครองนะครับผมในยุคนี้นะฮะ ประมาณนี้นะฮะ ด้านศาสนาฮะคุปตะถือว่าเป็นยุคทองของศาสนาฮินดูนะครับผมพูดง่ายๆนะคุปตะคือยุคทองของศาสนาฮินดูส่วนราชวงศ์เก่าก็คือกุษานะเป็นยุคทองของศาสนาพุทธนิกายมหายานนะฮะนิกายมหายานจะได้รับความนิยมในอินเดียทางตอนเหนือแล้วก็จีนนะฮะส่วนหินยานหรือว่าเถรวาทนะก็จะได้รับความนิยมทางด้านอินเดียใต้แล้วก็ศรีลังกานะฮะในหมู่กลุ่มคนที่เขาเรียกว่าเป็นพวกสิงหลนะฮะหรือว่าเป็นคนพวกลังกาเนี่ยจะนิยม นับถือหินยานนะครับผมและไอหินยานเนี่ยมันก็จะเผยแผ่จากลังกาเนี่ยเข้ามาสู่ทางภาคใต้ของประเทศไทยนะฮะ บริเวณที่นครศรีธรรมราชนั่นเองประมาณนี้นะครับผมบางส่วนก็เข้ามาที่พม่าที่รัฐมอญมอญก็เข้าที่สุโขทัยอันนี้เป็นพอเข้าใจในเรื่องของการเข้ามาของศาสนาพุทธในประเทศไทยพออย่างคร่าวๆนะฮะส่วนศาสนาฮินดูที่เข้ามาในประเทศไทยเราจะรับผ่านมาจากกลุ่ม ที่เขาเรียกว่าเป็นจากสมัยของเขมรนะครับผมก็คือลพบุรีนั่นแหละฮะลพบุรีก็รับมาจากนครวัดอะไรประมาณนี้นะเป็นเส้นทางการเข้ามาของศาสนานะฮะของท่านฮินดูแล้วก็ศาสนาของพุทธนั่นเองนะครับผม นั่นแหละฮะมีการเปรียบเปรยฮะว่าสมัยพระเจ้าอโศกเนาะเป็นยุคทองของศาสนาพุทธนะฮะ และเป็นยุคเสื่อมของพราหมณ์นะฮะแต่ในยุคของราชวงศ์ คุปตะก็ถือว่าเป็นยุครุ่งเรืองของศาสนาฮินดู นะครับผมประมาณนี้สมัยนี้มีการเปลี่ยนชื่อจากศาสนาพราหมณ์เป็นศาสนาฮินดูคำว่าฮินดูก็คืออินโดสอินเดียหรือคำว่าสินธุนั่นเองฮะก็แปลว่าดินแดนแถบชมพูทวีปเป็นศาสนาของคนในอินเดียนะฮะไม่ใช่ศาสนาของวรรณะพราหมณ์เพราะฉะนั้นฮินดูก็เลยได้รับความนิยมมากยิ่งขึ้นนะครับผมเพื่อ ต่อสู้ขับเคี่ยวกับศาสนาพุทธซึ่งเป็นศาสนาของชนชั้นล่างชนชั้นต่ำนะฮะในสมัยนั้น นะก็คือชนชั้นที่ถูกกดขี่โดยวรรณะสูงๆของชาวพราหมณ์ฮินดูนั่นเองนะฮะโอเคนะก็โดยประมาณนี้นะครับผม โอเคในเรื่องของเศรษฐกิจทางการค้าในยุคนี้ก็มีการค้าขายที่อาจารย์บอกฮะเป็นการปฏิสัมพันธ์ผ่านเส้นทางสายไหมนะฮะระหว่างโรมันกับจีนอยู่ center นะฮะอยู่ตั้งอยู่ตรงกลางระหว่างโรมันไปจีนนั่นเองเพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกใจว่าทำไมอินเดียถึงค่อนข้างเจริญรุ่งเรืองในยุคนี้ นั่นเองนะครับผมเนี่ยแหละฮะเปรียบเทียบเนาะทางผ่านระหว่างตะวันตกกับตะวันออกในสมัยของฮั่น Empire นะฮะกับ Roman Empire ซึ่งเป็น Roman Empire ในช่วงท้ายๆนะครับผม ประมาณนั้นนะ period เดียวกันกับเริ่มมีการ ย้ายเมืองหลวงไปที่ คอนสแตนติโนเปิลแต่กรุงโรมยังไม่ล่มสลายนะฮะ ประมาณนี้นะนี่แหละอันนี้ก็จะเป็นเส้นทางของ Silk Road นะที่เดินทางจากจีนนะครับผม ไปยัง โรมันนะฮะผ่านอินเดียผ่านเปอร์เซียนะครับผม ประมาณนี้ละกัน นะ โอเค อย่างคร่าวๆนะฮะในเรื่องของ มรดกตกทอดนะฮะในสมัยของอินเดียในยุคนี้นะฮะก็คือในเรื่องของคณิตศาสตร์นะฮะ เราอาจารย์เคยพูดบ่อยครั้งนะฮะว่า เลขใช่ป่ะคณิตที่เราเรียกกันนะตัวเลขในปัจจุบันก็คือเลขฮินดูอาราบิกใช่ป่ะฮะ ฮินดูก็คืออินเดียอาราบิกก็คืออาหรับนะมีการรับเอาวิทยาการของอินเดียและอาหรับนะ ไปประยุกต์ใช้นะเขาก็เรียกว่าเลขฮินดูอาราบิกนั่นเองนะฮะ อินเดียเป็นคนคิดระบบทศนิยมแล้วก็คิดค้นเลขศูนย์นะครับผม เดี๋ยวประมาณนี้ส่วนอาหรับนะฮะก็ คิดค้นเลขให้มันเข้าใจง่ายๆนะอย่างถ้าสมมุติว่าเรา เป็นเลขโรมันใช่ปะ14มันก็จะเป็นแบบนี้ x i v นะครับผมเนี่ยความยุ่งยากของเลขโรมันนะฮะถ้าสมมุติหลักร้อยหลักพันเนี่ยมันก็จะค่อนข้างเขียนเยอะยาวใช่ปะครับผมแต่ถ้าเป็นเลขของอาหรับเนี่ยเขาก็จะคิด เลขตั้งแต่หลัก1ถึง9นะครับผมเนี่ยแหละฮะ นะฮะอาหรับิก ส่วนอินเดียก็จะคิดในเลข0นะฮะแล้วก็ทศนิยมนะฮะประมาณนี้ถ้าอยากได้อะไรเพิ่มเติมก็ไปถามอาจารย์บอยได้นะอาจารย์สอนคณิตศาสตร์นะครับผม <laughs> ประมาณนี้ นะฮะ นะครับ เสาจันทรคุปที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยนะฮะเสาเหล็กนะทุกวันนี้ยังมีอยู่นะครับผมอยู่ที่อินเดียนะ ประมาณนี้ ถือว่าเป็นพื้นฐานการก่อสร้างอาคารสูงๆนะฮะที่เป็นสถาปัตยกรรมแบบฮินดู นะครับผมไม่ว่าจะเป็นนครวัดที่กัมพูชานะฮะ คือภาพด้านซ้ายเนาะส่วนด้านขวาเขาเรียกว่าปรัมปนันนะฮะเป็น ศาสนสถานนะฮะของศาสนาฮินดูนะฮะอยู่ที่เกาะชวาประเทศอินโดนีเซียนั่นเองนะครับผมประมาณนี้ เนาะ เดี๋ยวละอันนี้ก็เป็นเรื่องของตัวเลขนะครับโอเคคร่าวๆในส่วนของ อินเดียในยุคของราชวงศ์กุษาณะกับคุปตะก็มีประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวต่อในคลิปถัดไปนะฮะ